จากกรณีการติดตามเรือน้ำมันเถื่อนของกลางจำนวนสามลำที่หายไปพร้อมน้ำมันกว่า สามแสน ลิตร และลูกเรือจากจุดจอดหน้าสถานีตำรวจน้ำสัตหีบเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งเมื่อวานนี้มีข่าวว่าเจอเรือทั้งสามลำแล้ว และตำรวจน้ำได้ส่งชุดไปประกบเพื่อนำกลับมาที่จังหวัดสงขลา โดยในวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลาง ปอส ได้ออกหมายเรียกนำตัวผู้ต้องหาในคดีเรือของกลางบรรทุกน้ำมันหายจำนวน สิบเอ็ด คนมาสอบปากคำ ซึ่งในคดีนี้มีทนายเข้ามาร่วมสอบปากคำเป็นจำนวนมาก ในวันนี้จึงไม่สามารถสอบปากคำได้โดยลำพัง ตั้งแต่วันที่รับสำนวน จึงได้ให้ทางอัยการสูงสุดเข้ามาพิจารณาเนื่องจากคดีนี้เป็นคดีนอกราชอาณาจักร เป็นการกระทำความผิดตามกฎหมายไทย โดยพนักงานอัยการสูงสุดมีการมอบหมายให้ทางปอส เข้ามาควบคุมการสอบปากคำผู้ต้องหา และในวันนี้ไม่ได้เป็นการสอบปากคำแต่เป็นการเรียกมารายงานตัวว่าใครยังเหลืออยู่และใครที่หลบหนีไป หากตรวจสอบและพบว่ามีคนหลบหนีก็จะมีการถอดใบประกัน และออกหมายจับคนที่หลบหนี ส่วนในเคสนี้มีการให้ประกันตัวผู้ต้องหาทั้งหมด ยี่สิบแปด คน ทั้งสัญชาติไทย เมียนมา สปป.ลาว และกัมพูชา แต่ส่วนใหญ่จะเป็นคนไทยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำหน้าที่เป็นลูกเรือควบคุมเรือ โดยในคดีหลักมีการแจ้งข้อหาร่วมกันพยายามนำเข้าหรือส่งออกของที่ยังไม่ผ่านวิธีทางศุลกากร ฐานร่วมกันซ่อนเร้น พาไปเสียในทรัพย์ อันเป็นของเกี่ยวเนื่องในความผิดตามพรบศุลกากร และร่วมกันบรรทุกของลักลอบหนีศุลกากร หรือมีไว้ซึ่งสินค้าที่ไม่ได้เสียภาษีตามพรบสรรพสามิต เบื้องต้นทั้งหมด ยี่สิบแปด คนได้รับการประกันตัวไป คนไทยคนละ หนึ่งจุดห้า แสนบาท แรงงานต่างด้าวคนละ หนึ่งแสน บาท รวมทั้งหมด สามล้านหนึ่งแสน บาท ต่อมานายประกันของผู้ต้องหาได้เดินออกมาจากห้องสอบสวน เพื่อเดินทางกลับ โดยผู้สื่อข่าวได้พยายามสอบถามถึงความคืบหน้าในวันนี้ นายประกันตอบว่าวันนี้เป็นเพียงผู้ที่พาผู้ต้องหามารายงานตัวเพียงเท่านั้น ส่วนผู้ต้องหาทั้งสองรายที่ไม่ได้มาในวันนี้ เบื้องต้นยังไม่สามารถติดต่อได้ ส่วนผู้ต้องหาที่ลงเรือไปกับเรือสามลำก่อนหน้านี้ก็ไม่สามารถติดต่อได้เช่นกัน ส่วนกรอบระยะเวลาในการดำเนินการทางคดีนายประกันไม่ได้มีการตอบอะไรก่อนปิดลิฟต์หลบหนีผู้สื่อข่าวไปทันที
อย่างไรก็ตาม ผู้สื่อข่าวได้พูดคุยกับพันตำรวจเอกชัชวาลชูชัยเจริญ ผู้กำกับกองกำกับการสอง ปอส ซึ่งทางผู้กำกับได้ยืนยันว่านายประกันได้อนุญาตให้เพิกถอนการประกันตัวผู้ต้องหาที่เหลืออีกสองรายที่ไม่ได้มาในวันนี้ ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการเตรียมตัวออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งหมดสองรายต่อไป
คือผมว่าประเด็นที่ถ้าเป็นผมเป็นชาวบ้านสิ่งที่ผมสงสัยก็คือว่าทุกคนสงสัยกันหมด เรือหายเพราะอะไรน้ำมันหายออกก่อนไหมมีการขโมยน้ำมันขึ้นมาก่อนไหมแล้วก็กลัวความผิดเลยเอาเรือออกไปไหมหรือว่าจริงๆลักทั้งเรือทั้งก้อนออกไป ก็ต้องนำเรียนว่าถ้าเป็นเราเนี่ยถ้าเราเป็นฝั่งผู้ต้องหาเนี่ยแล้วเรือของกลางเนี่ย น้ำมันในแต่ละลำเนี่ยมันราคาเอ่อมันจำนวนลิตรสูงก็คือหลายเป็นแสนลิตรนะครับ รถเทรลเลอร์คันหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่จะได้ประมาณ หมื่นห้าพัน ส่วนไอ้ที่พวกพี่เห็นที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยเขาได้ ได้อันนั้นเนี่ยอันละพัน นะครับแต่ว่าตรงนั้นเนี่ยพื้นที่ตำรวจน้ำถ้าพี่ไปเนี่ยพี่จะเห็นว่ามันมีกรอบ ทางรถเข้าอะครับมันจะมีกรอบใช่ไหม เข้าได้เฉพาะรถกระบะนะ รถเทรลเลอร์เข้าไม่ได้ ก็คือว่าณจุดนั้นเนี่ยถ้ามีการเอาออกมาเนี่ยมันจะได้เฉพาะลูกเต๋า แล้วทางสารวัตรในพื้นที่เนี่ยเท่าที่ผมทราบคือเขาได้มีการแจ้งว่าเขามีการติดตั้งกล้องวงจรปิดณท่าเรือที่เกิดเหตุเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าคนที่ก้าวไปเนี่ยไม่บ้าก็เมาอะครับ มันยากนะครับที่จะเข้าไปขนออกมาขนทีละพันลิตรออกมาพันลิตรออกมา รถคันนึงอาจจะได้สักสาม สามลูกบาศก์อะอาจจะได้ สามสี่ ลูกบาศก์สัก สี่พัน ลิตรอย่างเงี้ยแต่กว่าจะขนออกมาเป็นแสนลิตรไม่หมูนะครับ เออเอาเรือไปทั้งลำแบบที่ทำอยู่เนี่ย ง่ายกว่า ประสบการณ์นะครับ